เกิดหนูโอนให้6 บาทหรือทำไงเขาซื้อ60ใช่ไหม
ใช่ ไม่เดี๋ยวนี้มันมีโอนแบบว่าตั้งเวลาด้วยนะ
อืม
แบบว่าไม่โอนเลยอะแบบตั้งเวลาไว้อะ ป้าขาดทุนเลยนะ
<laughs> แต่ป้าไม่เคยเจอเลย
ก็ต้องระวังไว้
อุ้ยไฟแรง เมื่อกี้ลมมันแรงไงป้าก็เลยเปิดไฟ อ่ะ นะแกก็นะ ของเล็กๆน้อยๆเขาสงสัยจะไม่เท่าไหร่หรอกลูกมันไม่เหมือนของเยอะ
<laughs>
ที่ใครใครโกงเงินคนแก่
เยอะแยะไป
<laughs> ตอนนั้นเนาะไอ้นี่มันล่มมา ไอ้ ธนาคารมันล่ม
เออ
ทีนี้ป้าก็
มันก็ยังไม่ขึ้นทันทีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาไม่ขึ้นทีหลัง
มันไม่ขึ้น พอไปบ้าน พอไปบ้านแล้วนะมันยิงเหมือนไอ้ มันยิงเหมือน
ตึ้ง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 อย่างเงี้ย
<laughs> มันขึ้นแบบชนิดไอ้นี่เลยป้าบอกว่าอะไรกันนักหนาวะตุ๊ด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 หลายคนไง เพราะเขาโอนแล้วมันต้องเข้าอยู่แล้วป้าว่า บางคนนะ
ถ้าเขาโอนใช่
นี่ แบบบางทีนะป้าบอกว่าไอ้เขา ซื้อ20แต่เงินเขาอะมีแค่19ป้าก็บอกไม่เอาบาทเดียวป้าไม่เอาเอาไปเถอะลูก เขาก็ไม่ยอมนะเขาก็โอนบาทหนึ่งเขาก็
อ๋อ
โอน ป้าบอก
แม่